สวัสดีครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ
roykaew All Area ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Tesco Lotus นะครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งประจำของครอบครัวเรา แล้วรู้ไหมฮะทำไมวันนี้เรายิ่งต้องมาที่ Tesco Lotus
รู้ค่ะ เพราะว่าป๊าจะมาใช้คูปองของเทสโก้โลตัสไงคะ
เดี๋ยวเราไปเอาคูปองกันก่อนครับ แล้วเราจะดูว่าคูปองวันนี้มันคุ้มค่ายังไง
อ้าวแล้วคูปองอยู่ตรงไหนอะคะ
เขาบอกว่าอยู่ตรงหน้า food court
ของที่หนูชอบไหมคะและมีร้านที่ roykaew ชอบไหมคะ
เยอะแยะของกินกันเยอะแยะเลยจะไปเอาก่อนเถอะ
ร้านอะไรมั่งคะ
ไปก่อนเถอะ นี่ไงฮะ คูปองที่เราต้องการวันนี้ แก้วหยิบคูปองไป นี่ไงคูปองที่เราจะเอามา เอ้ยเยอะไปเอาไปใบเดียวพอกูจะซื้อเยอะขนาดนั้น ครับคูปองตัวนี้นะครับ เราจะสามารถหยิบได้ที่หน้า food court นะครับ ช้อปปิ้งกันเลย เฮ้ย
ทำไมต้องไปร้านป๊าด้วยหนูอยากไปซื้อร้านของหนูก่อน
ถ้าไม่ได้ร้านของป้าก่อนก็ไม่ได้ของใครเลยนะ อันนี้มาถึงร้านแรกก่อนเลยนะฮะ เป็นร้านของป้าป้าเอง เราจะมาเปลี่ยนกางเกงยีนบ้างแล้ว คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อกางเกงยีนหรือว่าซื้อสินค้าในนี้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราจะได้ผ้าผูกพันหนึ่งผืน ผ้าผูกพันเป็นยังไงครับ
เป็นประมาณนี้ อ๋อเป็นผ้าไทย
อ๋อ
ร้อยแก้วเป็นแบบนี้ไง
ผ้าขาวม้า สุดยอด นี่ไงเอาไว้อาบน้ำได้
ตามมา ถ้ากางเกงหล่อๆนะแม่เท่อะแม่ เดี๋ยวแม่ดูนะหนูจะเอาของไปให้ป๊าป๊าดู แม่ไปเตรียมรออยู่ที่ป๊าป๊าได้เลย หนูเอาของไปให้ป๊าป๊าดูเน่เอาชุดป๊าจะได้เท่ๆหล่อๆ
ป้า
ป๊าเอาตัวนี้ป่ะ
แล้วก็มาถึงร้านที่ป๊าป๊าจะซื้อให้แม่อ้อกับร้อยแก้วแล้วนี่ครับ
ในร้าน His and Her เนี่ยก็จะมีสินค้าหลายแบรนด์เลยค่ะผ้าเช็ดตัว Sit and Brew Arrow อุ๊ยอันนั้นน่าสนใจเพราะว่าเรามีเพื่อนที่เพิ่งคลอดลูก
อันนี้น้องสาวผมฮะ
ไม่ใช่น้องสาวค่ะ
น้องสาว
น้องสาวผม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พี่ว่าเหมือนลูกนะลูกสาวแน่นอนเลย
ใช
สว่ยอ่ะเออหน้าเหมือนเลยอ่ะ
หน้าเหมือนใช่ไหมคะ โรงเรียนเปิดเด็กนักเรียนผู้หญิงต้องใช้นี่ร้อยแก้ว
ทำไมอ่ะ
เออเกงในไง
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่า
เออเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นคูปองคืออะไร
คือถ้าเราซื้อสินค้าในร้าน His and Her ครบ หนึ่งพัน บาท เราจะได้เจลแอลกอฮอล์
อ๋อ
ฟรี ซึ่งแม่ก็จะเอาให้ roykaew ใส่กระเป๋าไปโรงเรียนมีสองสีเราก็เอาเป็น
แม่ต้องเอาอันนี้อย่างหนึ่งนะ
อย่างละสอง
เอาอะไรด้วย
แม่ต้องเอาอันนี้
อันนี้ด้วยเหรอ่ะ ให้แม่ใส่เหรอ สวัสดีครับ ผมมาตามโปรเลยครับ ทำไมทำไมที่นี่เขาไม่เปิดไฟวะอ๋อ
ถอดแว่นก่อน
อ๋ออ่า เห็นโปรโมชั่นในคูปองมันเขาบอกว่าเลนโฮย่าเหลือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทจาก หกพัน กว่าเนี่ยโอ้โหลดเยอะมากเลย เลนมันดียังไงครับโฮย่าตัวนี้
เป็นเลนส์ย่อบางด้วยค่ะเป็นเลนส์คือย่อให้มันแบบบางแล้วก็เบาลง
อ๋อ
ถ้ามีคูปองมาก็ได้ในราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ จากปกติอยู่ที่
อ๋อ
หกพันแปด
ลดเยอะเลยอ่ะลดลดลดมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีก
ร้อย ลดเยอะเลยค่ะเป็นเลนส์ ใช่
นี่คือวัดสายตาให้ฟรีไหม
วัดให้ฟรีค่ะ
นั่นเดี๋ยวเราไปวัดสายตากันดูดีกว่าครับ
ได้ค่ะ ลอง
ไปหนูอยากลองทำอ่ะ
ผูกพงมาก
อ่ะ
เดี๋ยวให้น้องนะครับ ขยับเข้ามาทางไว้นะคะชิดตรงนี้เลยนะ
เล่น
มันไม่มีแสงใช่ไหม
ไม่มีครับเหมือนมองมองมอง
ไม่มีแสงครับมองภาพด้านในครับจะเป็นวิวครับ
เสียงมาตลอด
จริงๆสายตาน้องปกตินะครับผมไม่มีปัญหาสายตานะครับ
นี่เล่นเกมมานานมากเลยนะครับ
นี่เป็นสายตาปกติครับใช่
ปกติอ๋อ
แต่ว่าเลนส์ในโปรโมชั่นนะครับ สามารถใช้เป็น protect แทนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีค่าสายตาได้
ไอ กันไอแสงสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแสงสีฟ้าครับไม่ได้มีแค่ในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ จริงๆแสงสีฟ้าครับอยู่ทุกที่ครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู วี แดดที่อยู่ด้านนอกนะครับ
เออ
หรือ ยู วี ที่เป็นหลอดไฟอย่างเงี้ยครับ ก็พวกนี้จะมีแสงสีฟ้าทั้งหมด
อ๋อหลอดหลอดยู วี พวกนี้ก็มีมีมีแสงสีฟ้า
ใช่ครับ
คือเขานำเสนอเลนโฮย่าตัวนี้ครับจากราคาเต็มตั้ง หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะเหลือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เฮ้ยป้าจะกินอะไรป้าต้องดูคูปองก่อน เฮ้ยพอดีเลย มีคูปองกินพิซซ่าแลกซื้อสปาเกตตี้ได้เก้าสิบเก้าบาทป่ะ
ไปเลย
โอเค
จังเลยจังเลยหิวแล้ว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 เดี๋ยวแค่อธิบายคูปองเองถ้าแรกซื้อสปาเกตตี้ขี้เมาซีฟู้ดนะแค่เก้าสิบเก้าบาทเมื่อทานที่ร้านครบสามร้อยบาทจังเลย อันนี้ของป้าอันนี้ของแม่ส่วนอันนี้ของหนู
ห้าร้อยหนึ่งบาท ถูกป่ะครับ ห้าร้อยได้ไหม
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อไม่ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูลดให้สักครู่นะคะ
ตอนนี้ เรียบร้อยครับมื้อนี้อิ่มอร่อยจนต้องห่อกลับบ้านเลยกินกันไม่หมด ครับคูปองเราเต็มกระเป๋าเลยวันนี้เราใช้ไปเรียบร้อยแล้วหลายหลายร้านแล้วนะกับคูปองนี้ฮะโปรโมชั่นกลับมาที่เราช่วยคุณประหยัดได้มากขึ้นมูลค่ากว่าหมื่นบาทนะครับวันนี้เราใช้ไปแล้วอยู่หลายหลายร้านแล้วก็อิ่มท้องไปมื้อเที่ยงแล้วเรากำลังจะไปใช้คูปองกันต่ออีกร้านอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ป๊าป๊ามีคูปอง ซี เอ็ด บุ๊กไหมหนูอยากได้หนังสืออะ
หนังสือจะซื้อหนังสือหรือซื้อของเล่น
หนังสือค่ะ
ในร้านหนังสือ ซี เอ็ด ตอนนี้ฮะเขามีโปรโมชั่นกับคูปองตัวนี้ครับถ้าสมมติว่าเราซื้อของที่เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด หรือสำนักพิมพ์ในเครือเราจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยครับ
วันนี้แหละเรื่องร่างกายของมนุษย์ป๊าเช็คให้หน่อยว่ามันเป็นอยู่ในเครือหรือเปล่า
ได้มัน ซี เอ็ด อยู่แล้วไงลูกมันอยู่ในโปรโมชั่นอยู่แล้ว
หนูลองอ่านหน่อยดิ
มันอยู่ในคูปองเขาอยู่แล้ว
ตัวหนังสือใหญ่ด้วยอ่านง่าย เล่มนี้นะคะงั้นไปจ่ายตังค์กันเลย
ป้าป้าให้คูปองแล้วไปเอาตังค์ที่แม่ คูปองเอาไปเลยลูกไปเอาตังค์ที่แม่
แม่ขอ
ไม่ใช่ เอาตังค์ที่ป๊าป๊าด้วย
ไม่เป็นเลยเวลาจะไปจ่ายตังค์อะไรเงี้ยไปบอกว่าให้แม่เอาไปจ่าย
นี่ค่ะ
นี่ฮะมาใช้คูปอง ส่วนลดค่ากำเนิดทองรูปพรรณสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทองหนึ่งบาทมันค่ากำเนิดเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นอยู่ที่พันห้าร้อยเก้าสิบ
ครับถ้าเราซื้อทองหนึ่งบาทค่ากำเนิดอยู่ที่พัน
ห้าร้อยเก้าสิบ
พันห้าร้อยเก้าสิบก็จะลดไปสามสิบเปอร์เซ็นต์พันห้าลดไปร่วมห้าร้อยนะเอาเส้นไหนดี
เลือกได้ทุกเส้นเลยใช่ไหม
เอาเส้นที่เล็กที่สุดคือที่ซื้อไปให้อ้อนี่ไม่ได้เอาไปแบบไปคล้องคอนะไปห้อยกุญแจบ้านไม่ห้อยกุญแจบ้านถ้าซื้อให้อ้อใส่ที่คอต้องไม่ต่ำกว่าห้าบาทมันจะลดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ของเราจะมีค่ากำเนิดแจ้งที่ป้ายเลยนะคะซึ่งที่อื่นจะไม่มีแจ้งเหมือนออโรราค่ะ
ครับ โอ้เหรอ แล้วแก้วสั่งอะไรดีอะลูก
ก็ต้องสั่งอันที่อยู่ในคูปองไงป๊าป๊า
อ๋อ
ตอนนี้ค่ะพี่
คือแผ่นนี้คือโปรโมชั่นนี้เลย
ใช่ค่ะพี่
ห้าสิบเก้าบาทแล้วผมจะได้ไอศครีมเพิ่มหนึ่งสกู๊ปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้เครื่องตามนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออดีเลยอย่างเงี้ย
หนูเอาช็อกโกแลตนะ
เรียบร้อยแล้วครับเราสั่งไปเรียบร้อยแล้วตามชุดคูปองตัวนี้ครับหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือมะพร้าวไม่ซ่อนเครื่องเราสั่งชุดนี้ไปและเราจะได้แถมไอศครีมมา
อีกหนึ่งลูก
เครื่องเยอะมาก
มันต้องเทอย่างนี้เหรอ เฮ้ย อร่อย
นี่ของแม่บ้างแล้ว พอแม่จะมารับส่วนลด สองร้อย บาท เมื่อแม่ช้อปปิ้งที่วาโก้ครบ สองพันห้าร้อย บาท ไปดูกันเลยค่ะ เราก็ถือคูปองแน่นมากเพราะว่ากลัวคูปองจะหาย แล้ว step แรกคืออันไหนอะคะ
ของน้องยังเป็น step แรกที่เป็นเสื้อทับรองทรงอยู่ใช่ค่ะ
อ๋อยังเป็น step แรกอยู่ รอบตัวประมาณเท่าไหร่คะ
เอ๊ะแล้ว
รอบตัวของน้องอยู่ที่สามสิบ ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อที่เป็นรองทรงแบบนี้ที่ร้าน
อ๋อ อ๋อ แต่เป็นเสื้อกล้ามอ๋อเป็นเสื้อกล้าม
ใช่ค่ะเป็นเสื้อกล้าม
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะมีตรงนี้ นี่เป็นความรู้เลย เหมือนตรงนี้เขาเรียกอะไร sup support
support ใช่ค่ะ
support ตรงนี้ เราเจอทองการ์เด้นแล้ว
ตอนนี้จากปกติสองซองหกสิบบาทค่ะ
ครับ
แล้วลูกค้ามีส่วนลดสิบบาทลูกค้าก็จ่ายเพียงสองซองห้าสิบบาทค่ะ
อืม ห้าสิบบาทคือคูปองที่เราใช้วันนี้เป็นเป็นป๊อปคอร์นครับป๊อปคอร์นเขาทำสดๆแล้วก็ก็ wrap ใส่ถุงให้เราเลย
ป๊อปคอร์นที่ทองการ์เด้นมีสี่รสค่ะ มีรสเค็ม หวานหรือช็อกโกแลต หรือว่าจะเอารวมกันเลยก็ได้
นี่ครับเป็นสองถุงมูลค่าห้าสิบบาท คุ้มมากๆแล้วก็ถ้าใครชอบถั่วแบบอื่นก็หาซื้อกลับไปกินบ้านได้ครับดูหนังไปกินไป
ป๊าป๊าให้คูปองแล้วให้ตังค์ด้วยค่ะ
ตังเอากับแม่เลยลูก
เอา
แม่
เอาที่ป๊าป๊าค่ะ
เอาที่แม่ก็ได้ลูก
เอาที่ป๊าป๊าค่ะ
อาสองคนค่ะ
เอารับไปเสร็จ
ไป
โอ้โหเรียบร้อยเป็นคนดีมากด้วยกินซื้อเสร็จปุ๊บไม่เอาตังค์ทอนด้วยนะครับ
ตังทอนค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อาป๊าไปสิ เอาค่ะห้าสิบหนูติปไว้ก่อน
เอาเอาเองอีก
หิวอีกแล้วป๊าป๊า
เพิ่งกินมานี่แล้วก็ยังจะอีกเหรอโอ้โหป้ายังอิ่มอยู่เลย
เรามีคูปอง
จะใช้ให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่เหลือคูปอง เค เอฟ ซี ไม่ใช่เหรอคะ
ซื้อไก่ทอดหกชิ้นบวกเฟรนช์ฟรายจะได้วิงแซ่บไปอีกหกชิ้น ประหยัดไปทั้งเกือบร้อยแน่ปะ
คุ้มสุดเหวี่ยง
อ่าผมเอาชุดนี้ครับ ไก่ทอดหกชิ้นใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็วิงแซ่บ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
ชอบกินไก่ เค เอฟ ซี ค่ะอยากกิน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 จัง กินแล้วนะ ไหนลองชิมนะดูนะ
เจอแว่นท็อปเจริญครับเรามาดูก่อนว่าโปรโมชั่นแว่นท็อปเจริญเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อกี้เราไปที่ เค ที Optic เขาเป็นเลนส์นะฮะเขาเป็นเลนส์อย่างเดียวคือเลนส์โฮย่าคราวนี้แว่นท็อปเจริญเนี่ยเรามีตัวนี้ครับเป็นแว่นยี่ห้อ Playboy เป็นแว่นสายตาด้วยแว่นกันแดดด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง
เนี่ยค่ะลูกค้าตรงโปรโมชั่น
ไหนฮะ ตัวนี้เหรอ
ใช่ลูกค้าสามารถเลือกเป็นกันแดดสายตาของ Playboy นะคะ แต่ถ้าลูกค้าตัดเป็นสายตาก็จะพร้อมเลนส์สายตา blue cut lens พันเก้าร้อยบาท
ลดจาก หกพันห้าร้อย บาทเลยฮะแต่ถ้าเกิดว่าตาผมเนี่ยยังไม่รู้ว่าค่ามันสั้นยาวเนี่ยเดี๋ยวเราไปวัดอีกทีนึงก่อน
ใช่ ค่ะใช่
เฮ้ยแว่นเขาสวยเนาะมูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าเขาลดให้ทั้งหมดเนี่ยเหลือราคาเดียวคือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหลือจ่ายไม่ถึง สองพัน อ่ะก็ถ้าคิดจะตัดแว่นพอดีนะครับก็แนะนำเลยครับโลตัสช่วงนี้ แว่นท็อปเจริญ เรียบร้อย ตอนนี้เรามีคูปองของโลตัสนะครับถ้าสมมุติว่าเรามาเช็คระยะที่ B-Quik หรือเราใช้บริการที่ B-Quik นะครับครบห้าร้อยบาทเราจะได้ลดหนึ่งร้อยบาททันทีก็ถือโอกาสนี้ครับก็เอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพอดีฮะลดไปอีกหนึ่งร้อยบาทคุ้มๆเลยครับ แล้วผมมีคูปองตัวเนี้ยลดไปหนึ่งร้อยใช่ไหมฮะทุกวันนี้นะครับเวลาเรามาโลตัสเราก็จะเจอศูนย์บริการ B-Quik อย่างเงี้ยฮะอยู่ในโลตัสทุกที่เลยก็จะทำให้เราสะดวกมากขึ้นในการที่จะรถมาเช็คระยะเปลี่ยนยางเปลี่ยนเบรกช่วงล่างแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องแล้ววันนี้นะครับมีคูปองตัวนี้เพิ่มขึ้นมายิ่งทำให้คุ้มสุดเหวี่ยงเข้าไปอีกแล้วเราก็เข้าไปช้อปปิ้งรอข้างในก็ได้ครับ คูปองที่มิสเตอร์โดนัทนะครับซื้อหนึ่งร้อยบาทลดไปยี่สิบบาท
ดีนะที่มีคูปองได้กินมิสเตอร์โดนัทด้วย เดี๋ยวเลือกก่อนนะคะ
ใช้คูปองอันนี้ครับ
ใช้ได้ค่ะลูกค้าซื้ออะไรก็ได้ค่ะหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปลดยี่สิบบาท
ชูการ์เลสสองอันค่ะบูลลี่เชลหนึ่งอันค่ะ ได้กินโดนัทแล้ว
แล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะครับวันนี้เราได้ใช้คูปองกันอย่างคุ้มค่ามากเลยนะครับถามว่าคุ้มไหมถามคนนี้
คุ้มจังเลยค่ะป๊าอิ่มมากด้วย
ครับคูปองนี้นะครับรับได้ที่
ชอบ
แผนก food court นะครับแล้วก็ใช้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
อยากอยู่ต่อ อยากอยู่ ต่อ อยากอยากกลับบ้านอยากกินต่อ
แล้วเราก็คงต้องขอลากันกลับไปก่อนนะครับเพราะคูปองก็หมดแล้วตังก็จะหมดแล้วด้วยนะครับ
อยากอยากซื้อของเล่น อยากซื้อของอีก
ไม่ต้องซื้อแล้วกลับบ้าน
อยากไป
กลับบ้านก่อนนะครับ
ไปกัน
เด็กไม่ยอมกลับบ้าน
ไปกัน